กัดครันกู งากูจะให้ตัวกูนี่ กูทำตายิ้มยิ้ม กูยกมึงใส่ก็ไม่รู้เห็นว่ากูอ่านหนังสือมากูจะให้ตัวหอกนี่ค่ะ ไม่กูออกมาไม่เจียวมึงอ่านหรอกทั้ง อ่านเพื่ออ่านไม่ออกกู คนไม่รู้หนังสือแล้วมันไล่เรื่องจริงครับแต่ว่ากูมาเป็นมากูชาติคนยิ่งกี่การให้กูเป็นชาติจมูเอ้ยเห็นมากูจีกจุ่มน้ำตาแคบดิกๆไอ้เป็น เอาเลยครับทองแก้วทั้ง3-4 คนในเมื่อเรามีหวังที่จะได้เนื้อคู่แล้วรีบเดินทางไปยังเมืองช่องลมดีกว่าครับเชิญเลยครับ แล้วแต่อย่างนั้นไม่เราต้องไปหาเราแท้ที่ประเทศ เราแท้ที่ประเทศ ได้ดวงแดดมาเป็นครูทองแม่เสน่หา ศึกษาสัตว์ในกับทนายนิตโยธา ปากกายาเดียวนึงแม่ถึงบุรี ถึงแล้วครับ ไอ้เรื่องแกเว้ยวันนี้ไม่ทันได้เดินถึงได้แล้วเดินตามธรรมเนียมได้แก ถึงบุรี เอ้ยหนูถึงบุรี เสียงดีหน้าตกเบ็ดกู แหม่เสียงดีหน้าตกเบ็ด ไหนปะ โอ้ตายแล้วไอ้เป็นนักอุ้ยตายโอ่งเลย หนึ่งนี่เอ้ยโอ้ตา ไม่ได้ต่อย เรือก็เตโยธานี่เราต้องเข้านิวัฒ ไปอาณาติประเทศนะแกกรุงศรี นำทองแก้วโยธานี่พากายีแล้วยังกับกลางพระบุรี เป็นสุริพระราชาเลยแน่นอน ยังกับกลางพระบุรีมา นายครับเมืองนี้เมืองอะไรครับเมืองนี้ก็เรียกเมืองช่องลมครับช่องลมเหรอครับ น้องเป็นใครมาแต่ไหนไม่ทราบครับ ผมชื่อวงสุริยันครับยุพราช ของกษัตริย์แห่งนครแสงตะวัน น้องมาไกลแค่นี้ไม่ทราบครับ ผมได้นำหลักฐานเหล่านี้ไปให้เจ้าของแล้วครับโอ้แม่เอ้ย หัวพวงดอกไม้นี้น้องเป็นผู้พบไปครับครับผมเป็นผู้พบครับ ถ้าไปนั้นเข้าไปเลยครับบัดนี้เจ้าของก็กำลังรีรอ เจ้าของก็กำลังรีรอเลยครับครับขอขอบคุณนะนายที่อนุญาตให้ผมผ่านเข้าไปครับครับเชิญเลยครับเชิญเลย ใคร เป็นบุรุษหนุ่มแปลกหน้าที่เดินทางผ่านเข้ามา เอ๊ะเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเด็กคนนี้ ดูท่าทางก็มันคล้ายจะค้นหาใครแต่คนหนึ่งเอาละข้าจะเรียกมาไต่ถามดูว่ามันจะค้นหาใคร เฮ้ยแกเป็นใครเว้ยพ่อหนุ่มค้นหาใครฮะเข้ามาหาข้าทางนี้หน่อยมาแล้วดิพ่อหนุ่มเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีนั่งก่อน อ๋อพวกมันอีกคนเหรอเข้ามาสวัสดีครับสวัสดี อีกคนเหรอเข้ามาสิ เฮ้ยมองอะไรเหรอ แล้วคนมีความตามหวานนี่แต่มาจากไหน ที่ได้ฝากกายกาไม่มาสู้ในสถาน ไม่เจ้าบ่าวลองลาประวัติการ ที่ได้ฟังมาโดยไพรหมายสองคน นี่พนม แกเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนกันนะที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศชาติของข้าร้องเรียนข้าหน่อยเถอะ กับผมเองนี่แหละครับใช่ ผมชื่อวงสุริยันครับได้เป็นยุพราชของกษัตริย์แห่งนครแสงตะวันอ๋อวงสุริยันยุพราชกษัตริย์แห่งนครแสงตะวันครับ มาทำไมกันเหรอ ผมมีธุระครับท่านเป็นใครไม่ทราบข้าเองนี้ปราบโลกัน ซึ่งได้เป็นกษัตริย์แห่งนครนี้นครนี้ก็เรียกเมืองช่องลมอ๋อนั้นเหรอครับใช่ แล้วคนข้างหลังชื่ออะไร ยอทองครับคนข้างหลังชื่ออะไร ไม่เคยแล้วครับไม่เจียมนี่ครับ ถามว่าคนข้างหลังน่ะว่ามาไม่เคยแล้ว คนข้างหลังว่าไม่เคยแล้วนี่ ก็มึงนั่นน่ะสิอ๋อเจอแกเป็นว่าคนฝรั่ง แลกกันนี่ตายโอ้งกู แกมาทำไมที่นี่อะพ่อหนุ่มฮะ ผมได้นำหลักฐานเหล่านี้มาให้เจ้าของแล้วครับหลักฐานอะไร ดูสิครับอ๋อ ว่าแกน่ะเป็นผู้พบพวงดอกไม้และภาพถ่ายหรือจดหมายฉบับนี้ใช่ครับ ยอดเลยเว้ยพ่อหนุ่ม เอาละก็จะเก็บไว้ แกรู้หรือเปล่าว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นของใคร ผมไม่ได้รู้เลยครับถ้าแกไม่รู้แกนั่งรอเดี๋ยวจะได้รู้ รู้หรือเปล่าว่าสิ่งของทั้งหมดนี้ เป็นของลูกสาวฉัน เป็นของลูกสาวท่านเหรอครับใช่ อ๋อก็เสี่ยงไปหาเนื้อคู่ใช่ไหมครับใช่แกจะได้มีหวัง ที่จะได้แต่งงานกับลูกสาวฉันแล้วอ๋อผมไม่ได้รู้เลยครับสวัสดีครับพ่อตา สวัสดีลูกเขย ใช่ได้บนนั้น แม่ชมพู่กูอยู่เปลือกทีเดียว อยากชมมาเหรอกู แต่ไอ้ต้องบูอะไรพี่นี่ แล้วลูกสาวท่านอยู่ที่ไหนครับผมต้องการรู้จักเธอโปรดเรียกไม่รู้จักผมหน่อยครับเดี๋ยวนั่งรอแต่พ่อหนุ่มฉันจะเรียกออกมา นี่เจ้าเลขา เลขาลูกพ่อ
ทำไมเหรอคะเสด็จพ่อ
ออกมาทางนี้ก่อนจะดู
ทำไมเหรอคะ
บัดนี้ปรากฏว่า พวงดอกไม้ของเธอมีคนพบแล้วและบุคคลคนนั้นได้นำหลักฐานเหล่านี้มาหาเธอแล้ว
อยู่ที่ไหนคะเสด็จพ่อ
อยู่ทางนี้ลูก
หล่อไหมคะ
ออกมาดูก็ก่อนแต่ลูกหล่อมาก
หล่อมากเลยคะ
นั่น
เดี๋ยวกันหนูจะไปพบออกไปดูกันหน่อยเถอะนะคะพี่นักสนม
แม่เชิญเลยเลขาเชิญเลยฉันไปเล่ด้วยค่ะไม่รู้ของจ้านมาหรือไม่ค่ะ แล่งเสียงไม่ขโมยคุณ ทำผู้รู้ว่าขโมยมึงมากูเห็นแล่งฟองฟอง
เราได้ฟังแซ่นะไม่ได้นะทำหน้าที่ ชอบแต่มีข้าวฟอกอะไรออกมา มานั่งไกลไว้ไม่โดนนะพ่อนะ แล้วลองไปตามตัน ผู้ใดใครได้มาถึงนะพ่อนะ ถึงมา ที่ก็ได้พบพวงดอกไม้จากไฟตา เดินทางมาอย่างประเทศ บิดโดนะไม่หลงลาแวดกัน พ่อขา ใครล่ะคะที่นำพวงดอกไม้ของลูกเดินทางมาสู่ประเทศชาติ
คนที่นำพวงดอกไม้เธอมาเลยลูก
ค่ะ
ก็พินไปดูข้างหลังดิลูกก็กำลังยืนมองหน้าเธออยู่
ไหนครับพ่อ
คนข้างหลังเธอลูก
อ๋อ คนนี้เลยครับพ่อ
ก็คนนั้นล่ะลูก
หล่อเหลือเกินนะพ่อนะ
ใช่ก็หล่อก็สมกันแล้วสิลูกกับเธอสวย ไปลูกไปรู้จักกับเขาเลยลูกนะหมายความว่าไปทำความรู้จักกับเขาฐานะที่เขามาเมืองเรา
พ่อ
ทำไมอะลูกฮะ
ลูกอายเขามากเขาไม่อยากมองหน้าเขาเลย ตาก็คมนัก
ไม่ต้องอายก็ลูกเข้ามาบ้านเราเมืองเราเมื่อเราเชื้อเชิญก็มาก็อายอะไรก็เลยลูกฮะไปคุยกับเขาบ้างสิลูกเพื่อเป็นกำลังใจเขา
พ่อ ทำไม เขามองลูกอย่างนี้
เมื่อเธอสวยก็จำเป็นต้องมองสิ แน่อย่างวันนี้ เธอเช้าเธอช่วยพี่จึงได้มอง หากเธอไม่แจ่มพี่ก็ไม่จ้องพี่ไม่อยากมองให้หัวใจเต้น หากเธอช่วยแจ่มมันจันเป็นพี่เกือบจกตายเพราะใจเต้นหากพี่ไม่เห็นพี่ไม่อยากมองนะกระท่อมปลายนาน้ำตาลคนแก่
นักป่วยเป็น
พี่รักเจ้าแล้วจะหนูน้อยน้ำ พี่อุตส่าห์ติดตามชมมาตั้งหลายวัน เมื่อมาพบแก้มจันทร์รักกันรักกันกับหนูน้อย พี่เฝ้าเลื่อนลอย รักน้องคนดีมีได้มีแน่นอนหนักอู้นี่ไอ้ไร กูร้องเพลงรวมมิตรกูเลย เพลงรวมมิตรไอ้เปรต แม่ปีบ้านหนูรึกว่าหน้าตาแม่ว่านมาขา ซึ่งแหล่บนกูแต่ ที่คนหน้าในจองหน้าว่าไปจอมโอ้โห มึงตะบุรู้ไอ้จอมโอ้มึงมันกูเห็นอยู่ปองปอง เข้าไปตะลุกเข้าไปทำความรู้จักกับเขาหน่อยลูกนะฐานะที่ก็มาเมืองเรา
ค่ะ แล้วก็มาใจมายกมือไหว้ผู้ชายคนดี ตามหน้าที่นะจอมาม จองตามใจ ชื่อไรคะนะทูหนูว่า เคยนะมาแล้ว พาตัวมาถึง แล้วจงบอกกับไฟคือน้ำก็ลง ไงบอกเสือต้องใส่ ชื่อไรคะที่คุณมายังเวียงชัย ต้องบอกให้เข้าใจไปหาคุณ อะไรล่ะคะบอกฉันด้วยเถอะค่ะ
อ๋อพี่เองนะน้องพี่ชื่อวงสุริยา
วงสุริยันเลย
จ๋าน้องเลขาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เธอจะไม่เสียงดอกไม้เป็นไง
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่พบพวงดอกไม้น้องนานแล้วเหรอคะ
ประมาณ3 ชั่วโมงผ่านมานี้
ชั่วโมงรีบร้อนมาถึงเลยเลยคะ
จ๋าก็ควรจะคอยจ๋า
ค่ะน้องคอยมากแล้วล่ะรู้ไหมล่ะ
น้องคอยนั่นเลยน้อง
ค่ะ
ต้องใช่ว่าที่คอยจนมดคอยนะจ๊ะ ลูกคอยคือจนมดคอย ร่างกายพี่นี่แหละเป็นไปเรื่องนึงมดคอย กันคอยนั่นกับมดคอยนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่มาถึงแล้วเธอไม่ต้องคอยแล้วนะเธอนะ
ค่ะ ต่อไปนี้น้องไม่ต้องคอยแล้วล่ะค่ะ พี่มาถึงที่นี้ประมาณนาฬิกาที่เท่าไหร่คะ
2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
จ๋า
พี่
ทำไมล่ะจ๊ะ
วงเคยมีเมียแล้วยัง
มีแล้ว
ฮะ ที่ไหน
ที่นี่
ใครนะ
เธอนะสิ
นึกว่าคนอื่น
<laughs> กูโจบข้างหน้าจงเขาแล่งเหยียบห่วงมานะ โจแล่งเหยียบห่วงหรือ อ๋อปนนั่นในนุกอีตาย พอน้องวงต้ามาน้อง พอน้องโนต้ามาพี่มีเมียยังมีแล้ว ตกใจนึกว่ามีจริง ที่ไหนนะ
ที่นี่ ใครนะ
เธอนะจี
นึกว่าคนอื่น
อะไรอย่าบวงปะนั่นเลยนุก มาตันดูตัวปะนั่นเลยร้อยหน้าห้าเลือดเป็น กูจอบังหน้า แล้วคนดีๆเขาแล่งกันนุกในตรงนี้มันก็คุยกันพี่จ๋าอันนี้เขาแล่งกันพี่ตำโบรอด้วย โบรอแล้วมาหน้าไหนหน้าไหนพี่ฮะ ไม่มีใครน่ารัก แต่ถ้าพูดถึงเมียเจ้าเมียนายเขาแล่งกันแต่ว่าพวกเมียก็น่าก็รบกันไม่เนี่ยตรงนั้นเลย ว่านกว้างเลยมันน่ากว้างเลย ถ้าโบรอถ้ารบอะไรกันมันตีกันแค่ตาย ก็ไม่ก็พูดกันหน้ากว้างก็น่ารบกันขาขาอันนี้ อย่างแรงอยู่ปานนั้นเลยรบมากเลย ถ้าเมียเราเลย เดี๋ยวอยู่ก็ช่วยเราก็น่าได้ลูกเสียคนเลยไม่ใจรู้ว่าได้ลูก เมียรอแล้วว่าได้ลูกสักคนเชื่อหน่อยไม่ใช่แล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว พุ่งก้าวในครัวลูกลากนมมากินนอกจาน พี่นี่ระดับแรงของปานนั้นแล้ว ไม่ความจริงไงตองไม่รู้เรื่องเลยแต่แรกกันรู้สึกว่าหน้าตาพอได้ พวกควันก็ไม่แพงอะไรกี่ควันยุ่มเรียน อุ้งข้าวในครัวพอเอื้อมไปยิบดีปรี <laughs> นุ่มลงในเพลงต้านเต็ม ไอ้พี่นี่ไอ้วิจารณ์ของพนันแล้ว ไม่เรื่องจริงเลยตรงแล้วไม่เท่าทีแล้วลูกเต้าเราไม่ตาตาเริ่มใจร้อยลูกกินดินกินต้มไม่วะนางนินทาเพื่อนโน่ไม่ใช่ยุ่งในแรงว่าอีตาวันทำตาบ้านตายมือนู่แล้วแล้วงั้นเนี่ย ไม่รู้แล้วลูกกินดินเขาหลังตีบรักตรงกวนหักเม็ด ไม่รู้เรื่องโปรยตามใจแล้วเด้งแก่งลูก เป็นตาลมันตั้งหญ้ามังบนหัวก้องตอกฟอกนี่ ไม่รู้เรื่องลำบากกันกูมั่วตัวนี้มันเป็นปัญหากันในเรื่องครอบครัวไปนี้นี่ความจริงกูไม่อาจจะพอได้เรื่องเมีย ว่าเพราะกูเบื่อชีวิตเหลือเกินถ้าพูดถึงเรื่องไปนี้กูเบื่อนะโทษแต่ที่ยี่ทิพไม่นะไม่มีปัญหาเลย <laughs> หนัง ความจริงอันแต่รู้สึกว่าทีนี้นี่ก็ไปฉีดยาสักเข็มก็หมดเรื่องเลยใช่ไหมไม่อันตรายต่ออวัยวะเลยทั้งสิ้น <laughs> หนังนะ ไอ้ข้อพนันแล้วอะไรหรือเลขาลูกรัก
ทำไมล่ะคะเสด็จพ่อ
จงนำพาเขาไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์เถอะลูกไหนๆก็วงสุริยันจะต้องเป็นผัวทันที่พี่พักผ่อนแล้วละจ๊ะ
จัดแล้วค่ะ
ที่ไหนนะจ๊ะ
ที่นอนค่ะ
ที่ไหน
สถานที่ห้องนอนของน้องค่ะ
ไกลไหมจ๊ะ
ไม่ไกลแล้วค่ะ
มานำพี่ไปเถอะนะจ๊ะ
ก็เชิญทางนี้เลยค่ะพี่วง
ทางไหนเลยจ๊ะ
ทางนี้
เลขา
ค่ะ
ใกล้จะถึงแล้วยัง
ใกล้ก็แล้ว
ทางไหน
ทางนี้
เลขาจ๋า
ค่ะ
ยิ้มหน่อยที่เธอ
ไปยิ้มกันในห้อง
ไม่ต้องไปยิ้มย่องคน ไม่ได้บากับมึง มึงว่าก็ไปนั่งเพื่อยิ้มกว่านั่งย่องอ่ะ นั่งย่องอันนี้แม่มึงเลยยิ้ม ไอ้ต้องย่อกู ยิ้มเฮ้ยไอ้เป็ดกูยิ้มอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องไง แล้วเมื่อจริงเมื่อไอ้พี่นี่เว้ย ผมพบพวงดอกไม้พวงนึงด้วยครับของใครอ่ะชื่อบุญเรือนครับอ๋ออีบุญเรือน มึงเสียงมาลาไปหาเนื้อคู่เหรอค่ะนี่ก็ไปต้อนรับสิผัวมึงมาแล้ว แม่สวัสดีค่ะพี่เจออะไรอะค่ะ พี่ชื่อยอทอง อ๋อพี่ชื่อยอทองอะค่ะอันนี้น้องชื่ออะไรอะบุญเลื่อนค่ะ พี่มาแต่งงานกับน้องใช่ไหมอะค่ะ อันนี้น้อง แล้วน้อง เที่ยงดอกไม้ไหมอะพี่น้องค่ะค่ะค่ะอ๋อดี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 แล้วน้อง ทองดีใจแลกมาขายโต้ขายทอง ขาดร้อยเมียทองเขา เต้าไอ้ตายโอ่งอย่างหนึ่งจิกกี่เหลี่ยม ใช้ได้เมียคนนั้นแต่งตัวทันสมัยพอได้ นะ ทำปุ้มปูเผาอุ้มเหลี่ยมลูก ตัวนายดูกันนะจ่าพุทโธนะ รวบปุ้มมัดนั่งหัวขึ้นไปแม่ตาลึกมันบุหัวเจ้าเลย นึกขึ้นดูจ่าพุทโธ แม่เชิญไปพักผ่อนเลยอะค่ะนั่นเรื่องน้องอะน้องนุ่งอะค่ะ ไม่ไกลค่ะไปน้องขาเชิญเลยอะค่ะ อย่าพ่อมาขาดก้อยทอง กูไม่ขายตัวปรำในมั่วยิ่งกับพ่อมพนันทางกูเบื่อ ไอ้ถ้ามันไปดูไปเสียดีแต่ไม่ได้ดู ลูกก็ตายตรงเรื่องมันยำ วัดดีครับทำไมอ่ะ ผมพบพวงดอกไม้พวงหนึ่งรวยครับ ชื่ออะไรอ่ะที่แกพบนะ ชื่อเพียวนี่ ชื่ออะไรที่ชื่อเปรี้ยวหรอชื่อเปรี้ยวชื่อเปรี้ยวต้องกินกับ น้ำปลาเนาะ ชื่ออะไรที่ชื่อเปรี้ยวหรอ ชื่อจอมโออ๋ออีจอมโอ มึงเสียงมาลาไปหาเนื้อคู่เหรอขาขอโดนไปต้อนรับสิผัวมึงมาแล้ว แม่สวัสดีอะขา ชาติอวนร้อยของเราแล้ว มันกินยาตันมุ้ยกินอะไรกันวัน น้องเชื่อพื้นน้อง ส้มโมกา จะย่อยบาเถอะ คุ้มเบื่อเดี๋ยวเมียอ้วนแบบนี้แหละมั่วตัวเม็ดแล้ว อ้วนเนี่ยไม่รู้ว่าเอวว่าคออยู่เพื่อนี่ ไอ้เรามั่วอะไรกันอ้วนๆไม่รู้ว่าไอ้เรื่องอยู่ตรงนั้นมันเบ้อเม็ดเลย ลำบากไปนั่นเลย นี่น้องเจอเจ้ามือน้องขา น้องไม่เคย ปั้นชีวิตการแต่งงานมาที่น้อง ไม่ค่ะน้องยังเป็นสาวที่บริสุทธิ์ค่ะหมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายค่ะ ก็ <laughs> คำพอดีน้องมาพบกับปีผู้ตรัสรู้ทุกท่วนดีแล้ว นี่นะ เราทำหน้าที่นะเทวีนี่จะนำผู้ชาย มาฝักกายหน้าที่ห้องไม่หามองเลย บ่าวบ่าวนะอยู่ที่นี่ พอนะทุนวนะนะที่อาปอง แล้วสำหรับชายจะอยู่ไกล